ผู้ชนะ10 ปีท่านอาจารย์ประพรศรีวรสารค่ะ เวลาที่มีค่าคือเวลาที่เหลือน้อย หลายคนใช้ชีวิตมายาวนาน 60 อัพ ขอมือค่ะ ใช้ชีวิตมายาวนาน แล้วตั้งใจจะใช้ไปอีกกี่วัน
หืม
60 อัพขอมืออีกรอบค่ะ ท่านใช้ชีวิตมายาวนานมากแล้ว แล้วกะว่าจะใช้ไปอีกกี่ปีกี่วัน
60 อัพ
คะ เวลาที่มีค่าคือเวลาที่เหลืออยู่ เพราะฉะนั้นทุกท่านคะ สิ่งใดจิตเข้าถึงและเชื่อมั่นสิ่งนั้นเราทำได้ จงทำในสิ่งที่เราไม่เคยทำแล้วเราจะได้ในสิ่งที่เราไม่เคยได้ เราจะได้ในสิ่งที่เหมาะสมและคู่ควร ถามตัวเองทุกวันค่ะว่าวันนี้เราเหมาะสมที่จะมีรายได้สักวันละเท่าไหร่ หัวใจท่านแกร่งพอหรือยัง ก้าวเข้าสู่ความสำเร็จทุกลมหายใจเข้าออกหรือไม่ ธุรกิจคือการแก้ปัญหา ถ้าท่านแก้ปัญหาได้ธุรกิจก็ประสบความสำเร็จ ตราบใดที่ยังแก้ยังไม่เสร็จ ธุรกิจเราก็ยังไม่ สำเร็จ ยังไม่สมบูรณ์ ดังนั้นธุรกิจคือการแก้ปัญหาทุกๆวัน มีหลายคนบอกว่าไม่เคยมีความสุขเลยกับการใช้ชีวิต นั่นก็คืออะไรบางอย่างที่เราเข้าใจไม่ถูกต้อง ก็จะทำให้เราเอง ใช้ชีวิตอย่างไม่มีความสุข วันนี้ค่ะ จงกำหนดให้เป็นไป อย่ารอให้เป็นไป มองเห็นโอกาสอันใกล้ โครงการระยะสั้นฝากเอาไว้ในอ้อมใจของท่าน มีหลายคนที่ยังไม่เข้าใจ ตอนนี้ประธานเองไม่ได้คิดว่าเราจะต้องมา เขาเรียกว่าโครงการใบกระท่อมที่จะขายใบเนี่ย จากตอนแรก1ปี ต่อมาวันนี้แค่6เดือนก็จะสามารถขายใบได้แล้วเนี่ย ประธานยังเคยเปิดโอกาสให้กับอีกหลายคน อีกหลายท่าน อีกหลายส่วน ว่าถ้าท่านต้องการที่จะมีรายได้ทุกเดือน โดยไม่มีข้อแม้ เพียงแต่ว่าท่านตัดสินใจลงทุน กับการปลูกไม้กระท่อมที่สามารถสร้างมูลค่าให้กับชีวิตของเราได้ ตอนนี้ ยังคงเหลืออยู่ที่ 21,000 ต้น นะคะสำหรับผู้นำ เรายังคงให้โปรโมชั่น คือไม่ต้องคิดว่า upline ก็ไม่ต้องคิดว่าจะต้องได้ประโยชน์จากเรื่องนี้ ขอให้ทุกคนที่อยู่ใกล้เราอยู่ใกล้ชิดเรา สามารถที่จะเป็นเจ้าของต้นกระท่อม เราก็จะให้ท่านได้ในราคาส่ง ที่พร้อมที่จะเก็บกลับคืนกิโลกรัมละ200 บาท ส่งมูลค่าเท่าไหร่ ถ้ามีในระบบเราขายกันอยู่ที่ต้นละ250 บาท แต่วันนี้ค่ะเรามอบให้ผู้นำ ให้ผู้ที่กล้าที่จะเปิดโอกาสให้กับตัวเอง ในมูลค่าเพียงแค่150 บาทค่ะ จอง แจ้งความจำนงจอง เพื่อที่จะได้เตรียม หมดแล้วหมดเลยเหลืออยู่แค่ 21,000 ต้น เท่านั้น ท่านสามารถไปขายได้ที่180 บาท บริษัทยินดีที่จะเขียนหรือออกใบเสร็จให้กับผู้นำ อยู่ในห้องนี้ในราคาที่ต้นละ180 บาท นั่นหมายถึงท่านซื้อกับบริษัทในราคาต้นละ150 บาท ท่านไปขายให้กับลูกค้าได้ในราคาต้นละ180 บาทเลย บริษัทยินดีออกใบเสร็จให้ อันนี้ยังคงให้หมดแล้วหมดเลยย้ำ 21,000 ต้นที่เหลืออยู่นะคะ วันนี้ ไม่รู้ว่าครูรุ่งตะวันคุณนฤทธิ์วันชัยมองเห็นอะไร โอนจองจาก100 ต้น และก็ขอ ที่จะ ให้นำส่งลูกค้าที่จองเอาไว้น่ะอีก 1,000 ต้น ดังนั้นประธานเองตั้งใจแล้วก็บริหารจัดการว่าจะนำส่งที่ หล่มเก่าเพชรบูรณ์ใช่ไหมหล่มเก่าในวันที่ 17 ตุลาคมค่ะ 1,500 ต้นกระท่อมค่ะ แล้วเพชรบูรณ์ไปด้วยไหมคะ?